มาเริ่มครับ
อ่ะ
อ่ะอันดับแรกทำไงคะ
เราจะ stream ก่อนเลยใช่ไหมคะ
ใช่เราเริ่มแล้ว
อ่ะตอนนี้เราก็จะกดเริ่มค่ะ
โอเค
แล้วอันนี้คือเดินหน้านะคะอันนี้คือตัวอนาเองค่ะสวยไหมคะ
โอ้อันนาตั้ง แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อันนี้คืออนา
จัดสเปคไม่ใช่ อันนาทำเองเลยเอาแล้วเกมนี้มันเล่นยังไงอ่ะลูก
อันนี้คือเราต้องปรับอันนี้ก่อนอ่ะ
อืม
นี่ละนี่เดี๋ยวก่อนอย่าพึ่ง
อือฮึ
นี่เดี๋ยวอันนามีความลับให้ด้วยนะจริง
อือฮึ อือฮึ ยังไงลูก
นี่เดี๋ยวอันนาจะเอาอันนี้ก่อนนะแล้วก็เอาปืนแล้วก็เอาอันนี้แล้วก็ รีบวิ่งเลย วิ่งไปทาง
เลย ไปทางไหนคะ
มันต้องไปอีกด้านเนาะ นี่ไปด้านนู้น
โอเคจัดไป
ไปเดเบดา
โหวิ่งอย่างเร็วอ่ะกระโดดได้ด้วยอือหือ เอาชนเสาปั้งเอาทะลุเสาได้ด้วย
ถ้ายิ่งตัว
ไปไหนเราจะไปไหนกันตอนเนี้ย
เราจะไปตรงนี้กันนะอ่ะ
อือฮะ
ตอนนี้เราก็จะเลี้ยวยังไงเนี่ย
นี่ไงก็กดหมุนหมุนมุมกล้องก่อน
อ่ะโอเค นี่ แล้วเราก็จะหมุนมุมกล้องก่อน
อ๋อมาร้านเหรอ อือฮะ อ่า ไปไหนไปไหน เดี๋ยวป้าขอเช็คอันนี้แป๊บหนึ่งนะ
แล้วเราก็จะเลี้ยวตรงนี้แล้วเราก็จะเลี้ยวตรงนี้นะคะ
อ้าว
อ่ะแล้วเดี๋ยวเราปรับก่อนอ่ะแล้วก็เดินไปข้างหน้าเนาะ
อือฮะ
อันนี้คือกำแพงมันรับ
ค่ะ
อันนี้
ตรงนี้มันคืออะไรอะลูก
คือ เอ้าตาย
อ้าวตายได้ไงอะ
ไม่ตาย
อ๋อโดนอันนั้นทับไปเหรอ
ใช่ค่ะ
อืม
น่ะ
อ๋อเดี๋ยวบอกคนดูก่อนวันนี้เรามาเจอกันในเกมอะไรใน Roblox คะ
วันนี้เราก็จะ BROOKHAVEN กันค่ะ
อ๋อ BROOKHAVEN อ๋อโอเคโอ่เคนี่ป้าดูลูกเล่นเลยนะเนี่ยป้าไม่ได้ช่วยเลยเพราะป้าเล่นไม่เป็น
ใช โอเคอันนี้เราก็จะกดแบบนี้เราต้องไปตรงนั้นให้ได้อ่ะ
ตรงไหนตรงไหน
โอเคหมุนก่อนหมุนหมุน
อือฮะ
แล้วก็ไปทางนี้ แล้วก็ไปตรงนี้
อือฮะ
แล้วก็เลี้ยว
อันนี้อันนาเพิ่งหัดเล่น
นี
Roblox ในค่อม
นะคะ อันนี้ก็คือ
อาจจะดูตะกุกตะกักนิดนึง อันนี้คืออะไรอะลูก
ก็รู้เองแหละ
เฮ้ย มันเป็นประตูลับ
ต้องไปทางไหนอ่ะ ต้องทางนี้สิเนาะ
อือหือ เฮ้ย
นี่แล้วก็เดินไป
มันคือห้องลับเหรอ
ใช่จ้า
เฮ้ยมาโผล่ตรงไหนเนี่ย
<laughs> แล้วก็หมุนมุมกล้อง แล้วเราก็จะไปตรง
ยังไงยังไง
แล้วเราก็จะหมุนต่อ
แล้วมันมีภารกิจอะไรให้เราทำ
นะนี่แล้วเราก็จะเอาระเบิดมา เราไปปล้นธนาคาร <laughs> เดี๋ยวเตรียมของก่อนเอาปืน
อ๋อมันปล้นธนาคารได้ด้วย โอ้ โห
เป่า
เอาอะไรเอาอะไรเตรียมอะไรคะ
เตรียม เงินมาแจกเพื่อนด้วย
อืมมันแจกเพื่อนได้ด้วย
นี่แล้วเราก็จะเอาวางตรงนี้เลยนะคะชืบชแวบ
อืม
แล้วก็กดอย่างนี้ ไม่มีเสียง โอเคนะคะแล้วก็จะปรับแบบนี
ไม่ใช่เสียง อัน้นี้มันไม่ดีลูกเดี๋ยวเราค่อยไปเปิดดูทีหลังก็ได้โอ้มันจะดังตุ้ม
นี่
อย่างนี้เลยเหรอ
แล้วเราก็กดอันนี้แล้วเราก็จะได้อันนี้
อืม
นี่เห็นไหม
อุ๊ยพกเงินไปด้วย เราเอาเงินไปไหนอะลูก
แล้วเราก็จะเลี้ยวชแวบแล้วก็เราก็จะเอาเงินไปแจกเพื่อนแต่ไม่แจกไม่ได้นะทุกคนอ่ะแจกไม่ได้
ทำไมอะ
เพราะว่าเพื่อนต้องปล้นเอง <laughs> นี่เดี๋ยวก่อนแล้วก็กลับทางเดิมไง
อ๋อแล้วเราจะออกไปได้ยังไงอะ
อ่ะ
อ๋อ
คุณพ่อไม่รู้เลย
อือฮะอือฮะ
นี่เนี่ย
กลับทางเดิม อ๋ออันนี้คือทางเดิมเหรอ นี่หนูรู้ได้ยังไงเนี่ยทางเนี้ย
หุ้ย ก่อนนะ
เออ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 
หมุนชึบ แล้วก็ออกคืบ
อือฮึอือฮึ ไปแล้วเอาเงินไปทำอะไรซื้อบ้านเหรอ
ใช่
อืม ดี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 ด็อกดีด็อกอีกทางกดดีด็อกเออนั่นแหละ
อันนี้ โอเค
หมุนมุมกล้อง
ต่อแล้วก็หมุนอุ้ยหมุน หมุนหมุน ทางออกอันนี้หรือเปล่าไม่ใช่
ทำได้ไหม เราลองหมุนซ้ายหมุนขวาดูไหมนั่นไงนั่นไง น่าทางออกทางออกโห
ดูดิ
เออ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 
แล้วก็ไปปล้นธนาคารได้แล้
เย
ว้
ตอนนี้เราปล้นธนาคารในเกม BROOKHAVEN แล้วเราจะเอาเงินไปทำอะไรต่อคะ
แล้วเดี๋ยวเราก็จะออกประตูตรงนี้เลยนะคะ
อ่าฮะ
อุ้ย น่าสวยน่าสวยแต่งหน้ามา
เออสวยปัง เอาแล้วเปิดยังไงอ่ะ
โอเค แล้วก็ตรงไปนี้เลย
อ๋อโอเคโอเค
โอเคเราจะปรับตัวให้มันเล็กกว่านี้เดี๋ยวเราจะไปปล้นบ้านเพื่อนต่อ
อะไรเนี่ย แบบทำตัวเล็กๆอย่างนี้เหรอแล้วจะแบกกระเป๋าไหวเหรอลูก
แบกกระเป๋าไว้ดิ
อืม
นี่เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> ติดอ่ะ เราก็จะออกไปให้ได้นะคะนี่ เอาเงินไปซื้อบ้านเลย
ซื้อบ้านเลยไหมซื้อบ้านเลยไหม เอาอันนี้เลยไหมเออ
ตรงชึบ
หมดเลย
กดเอาต้องเอาอันนี้ออกก่อนเดี๋ยวมันกดไม่ได้
อ๋อเอาแบบไหน ชั้นเดียวก็พอมั้ง แบบไหนสวยแบบไหนสวย
ชั้นเดียวไม่มี อันไหนชั้นเดียว
อ๋อ โอเคไหนมันมีให้เลือกหลายแบบไหมเราก็หมุนหมุนเมาส์ตรงกลางนี้
เนี่ยไหนอ๋อ
อือฮะไม่ใช่ไม่ใช่เอาเมาส์วางไว้ตรงนี้เอาวางเมาส์วางตรงนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
เดี๋ยวก่อนหนูปรับมุม โอเค
ได้ยังนี่เราเอาลูกศรเนี่ย วางตรงนี้แล้วก็หมุน โอ้โหบ้านแบบสวยปังอลังการทุกหลัง
อุ้ยหยุดหยุดหยุด
อืม ไม่ใช่ค่ะ นะ ลูกศรเราต้องอยู่ในกรอบนี้
อันเดือนหนึ่ง
ทุกคนอย่าเพิ่งงงนะอันนาเพิ่งฝึกเล่น Roblox ในคอม
ใช่ค่ะ
อ่า
โอเคเลื่อนไปข้างบนให้สุดเลย
อ่า
อ่ะตอนนี้เราก็จะเอาอันไหนดีอ่ะ
อันไหนดีอันไหนดี
เอาไปได้ไปได้ไปได้ยางอันนี้พูดยางยิงยาวปักกะเป่ายิงจุบ อันนี้ออกกรรไกรอันนี้ออกค้อนอันนี้
โอเค
<laughs> ยังไงเนี่ยเรา
โอ้
บ้านสร้างเร็ว
จัด แล้วกระเป๋าเงินหายเนี่ยทำไงดีเนี่ยอ๋อเก็บไว้เก็บไว้
นี่เราเก็บไว้ตรงนี้
อ๋อแล้วเราระเบิดบ้านตัวเองได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยได้ดิ
เฮ้ยเอาจริงดิ
อ่ะหุยเพื่อน
เฮ้ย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 
ล็อกก่อนล็อกก่อนล็อกแล้ว
เออล็อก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  เฮ้ย
เฮ้ยเพื่อนมาเยอะเลยอ่ะ
ทำไมคนนี้ตัวใหญ่จังเราวางระเบิดเขาเลยได้ไหม
ไม่ได้ด
เอาตาย
ิ <laughs> <laughs>
เอาแล้วคนนี้มันมาป้วนเปี้ยนบ้านเราทำไมเนี่ย
เขาอยากรู้ว่าบ้านเรามีธนาคารไหม
อ๋อแต่ตอนนี้เงินเราเก็บไว้ที่ตัวใช่ไหม
<laughs> ใช่เรายังไม่ให้ใครเห็นอยากให้
อืม
เราตัวใหญ่ไหมป๊า
เอาดีเอาดีลองดูลองดู หู ตัวใหญ่มาก อ๋อเลือกหน้าได้ด้วยเหรอ เสื้อผ้าก็เลือกได้ หุยมีชุดสโนไวท์
ลูมิ
เออไม่ใช่ซินโดเรลล่า
ลูมิ
เออลูมิชุดนั้นชุดลูมิ โอ้โหทันสมัยเหมือนกันนะเนี่ย อืม I going up เลยนะ
Up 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 say a moment go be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  ฮ่า โอเคเราก็จะเอารถนะคะแล้วเราก็จะเอาวันนี้เนาะ
อันนี้เขาเรียกว่าสเก็ตบอร์ดลูก
โอเค
แล้วก็ใส่ไป
ไม่ดูก่อนนะคะ
ใส่สเก็ตโอ้แม่ แม่ทักมา
โอเคนะทุกคน
เอาเร็วไปเลยไปเลย
เราก็จะหมุนก่อน
โอเค
ทำไมยังกดไม่ได้อะ
ไหนไหนไหนนี่ไง
ก็เนี่ยมันกดอะไรไม่ได้อะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อน
มันต้องไปยังไงอ่ะอันนี้ไม่เป็นเลยอ่ะ
โอเคเราก็จะไปข้างหน้าต่อนะคะ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
เดี๋ยวก่อนดูแปลกๆแล้ว
ยังไงยังไง
เดี๋ยวก่อน
เฮ้ยมันจะไหลลงถนนแล้ว ฟิ
ติด
วว้าติดอ่ะปรับมุมกล้อง
เดี๋ยวกัน ปรับมุมกล้อง
ไหนเราไปทำเนี่ยอะไรได้อีกในเกมเนี้ยในเกมนี้เมื่อกี้ป้าเห็นมีคนเล่น300,000เลยนะ
หรอ
ใช่
เดี๋ยวคะเนี่ย
งั้นคนอยู่ในเนี้ยน่าจะเยอะอะแต่เขาไปอยู่ไหนกันหมดอ่ะ
เดี๋ยวหนูดูก่อนนะ เนี่ย
เยอะไหมหรืออ๋อหรือมันเป็นแยกย่อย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 ไป
หนูถ่ายอยู่ค่ะแม่
อืม
มันก็จะเป็นแบบนี้เนาะอันนี้ก็จะมืดแล้วเราจะได้ไปปล้นบ้านวิทำไมเขาอยู่ในลูกโป่งอ่ะทำไมเราไม่ได้ ทำไม่ได้อ่ะ
นั่นสิ เราขึ้นลูกโป่งได้ด้วยเหรอ
ทำไม่ได้
อืม
ปรับมุมกล้องเลย
ไปเลยเราขี่เครื่องบินไหมมีเครื่องบินให้ขี่ไหม
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะคะ
มีอะไรอีก
ก็ไม่มีอะดิ
อ๋ออุ้ย มีเรือมีฉลามด้วยแล้วเราไปขี่ฉลามกันที่ไหนอะลูก
ที่สระน้ำ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเค
ไม่มีเครื่องบินค่ะคุณพ่อ
อ๋อมีรถกอล์ฟด้วย
เราก็จะเอาสเก็ตบอร์ดเนาะ
อือฮะอือฮะ
มีสเก็ตบอร์ด เจ้าเวฟ
ไปใส่สเก็ตโลดลูก ไปเลย
ชาเวมาแล้วจ้า แบบมึงก็มึงหน่อืยหุย
อ ม ยังไงยังไง
เพื่อนมันเวทมาทำไมเนี่ย เพื่อน
เพื่อนเพื่อนตัวน้อย
อี
หุยแม่มดแม่มด
เดี๋ยวก่อนนะ
แล้วบ้านเราอยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะคะ เราก็จะเอาตัวตัวดีมาดีด็อกดีด็อก ทำไมเรามาที่สนามยาแบบนี้
เราต้องกลับบ้านได้แล้วบ้านรอเราอยู่
อ่ะเราเริ่มใหม่ดีกว่าเราเริ่มใหม่ดีกว่า
บ้านโดนปล้นแล้วอ้าวออกแล้วใช่ไหม
ไม่จะเริ่มใหม่จะเริ่มใหม่ได้ไหม
เริ่มใหม่ยังไง
โอเคไม่เอาก็ได้ เว็บ จื้อปึ๊บ
แวบชแวบ
เราอยู่บนถนนแล้ว
เฮ้ยใครขับรถมา
อย่าพึ่ง ป้าอ่านชื่อทุกตัวได้เลยนะ
ใช่อันนี้ถนนอะไรถนน BROOKHAVEN
เดี๋ยวก่อน มันซื่อบื้อไปหมดแล้ว
เอาเหรอแล้วใครมาขี่รถเนี่ยเรานั่งรถไปกับเขาได้ไหม
ได้ดิ
ทำไงทำไงทำไง
เราจะ เก็บรถก่อน
โอเค นั่งรถไปด้วยเลยอยู่ไปไหนไอไปที่นั่น
ก่อน เราตัวเล็กเกินอะ
อ๋อ
บอกกันบอกก่อน ก่อนที่รถเขาจะไป เด็กสาวคนสวยมาแล้วจ้า อุ้ยหนูกลัวมันไม่พอ
เอาไม่เป็นไรเขาไปแล้ว
ไปแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปอาศัยคนอื่น
รถโคตรเท่เลย
อุ้ย มันขี่ฟองได้ด้วยอย่างเท่อะ
เฮ้ยปุ๊บปิ๊บ
บุ๊บบิ๊บ มันคนละอันกันเลยลูก
พี่ฝนพี่ฝน
เฮ้ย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 
อุ๊ย
เอาตีมือตีมือ เออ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 ไป
อยู่ไปไหนฉันไปนั่น
ไอไปด้วย ดูดิเขาจะพาเราไปเที่ยวที่ไหน น้ำพุฟอง อันนี้อะไรสนามบิน BROOKHAVEN เอ้ามีสนามบินก็ต้องมีเครื่องบินดิ
สนามตำรวจ
อ๋อ สถานีตำรวจ
จะกระโดดลงแล้วนะ
โอเคไหนลองไปเที่ยวสนามบินดิ
ไม่ใช่สนามบิน
เนี่ยสนามบินเนี่ยรูปเครื่องบินเนี่ยเห็นป่ะ
ไหน
นี่ไง
น่าจะใช่
เอาเพื่อนเพื่อนมาชวนแล้วเนี่ยไปด้วยกันไหม เธอจะไปกับฉัน
โอ้ย
อย่างเงี้ย อ้าวเพื่อนหลุด
เฮ้ยเพื่อนเราด้วย
อ้าวไปแล้วเพื่อนไปแล้ว เออลูกเดี๋ยวต้องเข้านอนแล้วนะคะ วันนี้เราเล่น BROOKHAVEN กันเท่านี้ก่อนไหม
ไม่เอาค่ะหนูยังไม่อยาก
อ๋อโอเคโอเค ฟุบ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 อ๋อนี่ไงกลับบ้านตรงนี้ป่ะ อ๋อเมาส์คลิกตรงนี้ป่ะ กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านยังไง
ไม่อะเราต้องกลับบ้านเองอะ
อ๋อเหรอ แล้ว เนี่ยกดตรงนี้ป่ะ
เดี๋ยวหนูจะถ่ายสเก็ตบอร์ดกับโอ๊ย
รู้เหรอว่าบ้านหลังไหนอ่ะ
ดูดิ แค่ดูรูปก็รู้แล้ว
อืม
ถอยหลังตรงไหนอะคุณพ่อ
ทำกด S ไงคะ นี่เห็นไหม
แล้วก็ปรับมุมกล้อง
อือฮะ
แล้วก็ตรงไป แล้ว เฮ้ยคุณจีโน่
อืมจีโน ต้องมีเพลงเปิดตัวด้วยนะจีโนอ่ะ
ใช่
ไปกลับถึงบ้านวันนี้เรา stream เท่านี้ก่อนนะ
ไม่เอา
อุ้ยมีร้านไอติมด้วย อุ้ยร้านเกมโอ้โหเกมนี้ใหญ่โตมโหฬารมากเที่ยวยังไงก็ไม่หมดหรอก อะไรเนี่ยพอ stream เองเป็นแล้วก็จัด โอ้ยหิว
อันนี้คือคุณพ่อไม่ได้เล่นเลยนะอันลูกสาวเล่นจ้า
จ้า
ลูกสาวเล่นพอดี เย่ยี่
เออ เอาไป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 
เดี๋ยวก่อนนะ
บ้านอยู่ตรงไหนอู้มีปราสาทด้วยเออเออคุ้นๆเนาะเหมือนบ้านเราอยู่แถวนี้เนาะลูกเนาะ
อือหือ หนูรู้แล้วบ้านหนูอยู่ไหน
อืม แม่มาตามหาแล้วต้องนอนแล้ว
ไม่เอาค่ะไม่เอา
นะคะเดี๋ยวค่อยมา stream EP 2ไหม ใช่ไหม
EP 2ต่อไป
ใช่ใช่ใช่ stream EP นี้เราพอก่อนไหมเรา ถึงเวลานอนแล้วลูกดึกแล้วนะ
ถอยหลัง ไม่ได้อ่ะป๊าหนูอยากไปข้างบนน่ะ
อ่ะไปไปไป อ่ะไปอย่างนี้
หนูอยากจะไปดูปราสาทอ่ะ บ้านอยู่ไหน
อันนี้อะไรเครื่องประดับมงกุฎชุมชน มันคืออะไร
โอ้ ยบ้านหนูอยู่ไหน
อันนี้ป๊าป๊าคุมให้นะ
อ่ะเราก็จะลงไปข้างล่างก่อนนะคะเราไม่เจอบ้านค่ะ
อ๋อบ้านหาย เอ๊ะหลังไหนอะเมื่อกี้มันเป็นชั้นเดียวหรือเปล่าคะ
มันชั้นสองชั้นนะคะว้าเลี้ยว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 
อ่าเลี้ยวละเลี้ยวละเลี้ยวละ
หยุดหยุด
หยุดหยุด
อ่ะหันมาทางนี้
บ้านเราเบอร์12อ่ะ
ฮะดูบ้าน
เอ๊ะเบอร์ 12ปาว่ามันน่าจะกดได้นะ แบบอย่างเงี้ย วาร์ปปุ๊บ นี่ไงโห นี่ไงหรือเปล่า
อุ้ย ใครเอารถถังวะเนี่ย
เฮ้ยใครมาขี่รถถังเนี่ย เธอรถถังมาทำอะไรกับบ้านฉัน โอเคเราจะปลดล็อกแล้วเราจะเข้าบ้านกันเฮ้ยขี่สกูตเตอร์เข้าบ้านขึ้นบ้านเลย ป่าป่า ล็อกบ้านไหมล็อกบ้านไหม
แล้ว อ่ะเธอคือตอนนี้เราจะมาทำเรื่องสนุกกันนะคะ
อ่าฮะ อ่าฮะโอเคโอเค
คือเรา จะ
จะอะไร
ปล้นบ้านตัวเอง
เอ อตลก แผนสูงนะเราอ่ะ
กลัวน้องตื่นอ่ะ
เออจะปล้นบ้านเนี่ยเสียงดังเนี่ยเดี๋ยวน้องตื่นละ
เราจะเอบเอบ
วิล้างมือล้างมือ หนูนั่งตรงนี้ก่อน อึ๊บอ่ะนั่ง อึ๊บโอ้โห เอาจ้าเอาจ้าไปไปไป
ไปจากคนพี่ แล้วก็จะไปห้องนี้กันต่อนะคะ
จ้า
แล้วเราก็จะ พูดแต่ไม่รู้ ปรับมุมกล้อง
ไหนมันมีห้องอะไรบ้างอะลูก บรรยายหน่อยสิ
แล้ว
อันนี้ห้องแต่งตัวค่ะ
อันนี้คือห้องตู้เซฟค่ะเห็นไหมคะ
อ่ะเอาเงินใส่เข้าไปเลยค่ะ
เดี๋ยวกันนะคะ นี่เงินเงินเงินกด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 
เฮ้ย ทำไมไฟไหม้อะลูก
กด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  เดี๋ยวหาปืนก่อน
อืม
ปืนอีกแล้วปืนอีกแล้ว
กระเป๋า
ว่าใช่ได้ like a wanna be
เอาไปไหนแล้วอะ
อันนาจะเล่นไออันนาไม่เล่นอันนาเลว
อ๋องั้นวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะ
อุ้ย ทุกคนบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
ไปเล่นแพดต่อแล้ว
โอเค บ๊ายบาย